สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มีเนื้อที่ 152 ไร่ 2 งาน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิดล วงจันลา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 ซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดประกอบด้วย สถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัด 6 สถานี รวมทั้งศูนย์ศึกษาและศูนย์ปฏิบัติการอีก 2 ศูนย์
สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 ราชบุรีเนี่ย มี พื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ 6 จังหวัดด้วยกันนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็มีอีก 2 ศูนย์ศึกษาด้วยกัน นะครับ เช่นศูนย์ศึกษาหนองพลับ แล้วก็ศูนย์ศึกษาเรื่องดินเขาชะงุ้มนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของโครงการชัยพัฒนาครับตรงนี้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 เราดำเนินโครงการและกิจกรรมที่จะสนองตอบในเรื่องของกระทรวงและก็กรมพัฒนาที่ดินให้แนวทางปฏิบัติมาของโครงการเนี่ยอยู่คร่าวๆอยู่ประมาณสัก 6 แนวทางด้วยกันนะครับแนวทางที่ 1 ก็คือการปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่เกี่ยวกับในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับโดยเราจะรักษาความชุ่มชื้นของน้ำและก็รักษาการชะล้างพังทลายของดิน ตรงนี้เราก็ใช้วิธีกล นะครับก็เป็นการปรับในเรื่องของการทำคูรับน้ำรอบขอบเขา นะครับก็คือระบายน้ำรอบขอบเขาแล้วก็ทำ บ่อดักตะกอนในพื้นที่ของเกษตรกรเป็นหลักนะครับแล้วก็มีการจัดหาน้ำโดยการขุดบ่อน้ำประจำไร่นาอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ที่ไม่มีศักยภาพในการผลิตในพืชนั้นๆนะครับ ก็คือการทำ zoning by AgriMap นะครับแล้วก็บ่อน้ำประจำไร่นาของเรานี่จะช่วยในเรื่องของการที่จะกระจายในเรื่องของน้ำในเรื่องของการปลูกพืชต่อจากนั้นเมื่อเรามีการจัดพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยโดยที่มีโครงการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักแล้วก็มีการ ปลูกพืช ปุ๋ยสดนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญอนุรักษ์ดินและน้ำของเราก็จะมีในเรื่องของการปลูกพืชป้องกันการชะล้างก็คือเรื่อง หญ้าแฝกป้องกันการชะล้างพังทลายด้วยโครงการต่อมา จะทำยังไงโครงการนี้จะกระจาย ให้สู่พื้นที่ให้มากที่สุดก็คือ เรามีเครือข่ายครับเครือข่ายของ หมอดินอาสา ประจำหมู่บ้านนะครับหมอดินอาสาจะเป็นแกนหลักในเรื่องของการที่จะนำโครงการของกรมพัฒนาที่ดินที่เรานำลงมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ กระจายให้ ทั้ง 6 จังหวัดและก็ 3 ศูนย์ที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับต่อจากนั้นก็จะทำสร้างกลุ่มเพื่อจะพัฒนาในเรื่องของการความมั่นคงของอาหาร แล้วทำให้อาหารของเราสะอาดขึ้นก็คือในแนวทางไปคือทางอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์นะครับปลูกพืช ที่ไม่ใช้สารเคมีเป็นหลักนะครับ
นอกจากนี้ในอนาคตสำนักงานพัฒนาที่ดินยังมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนแผนการดำเนินงานเพิ่มเติม เราตามไปดูกันเลยค่ะ
เป้าหมายของกรมถึงปี 2570 เราจะพัฒนาพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ เพื่อสร้างศักยภาพในการผลิตเนี่ยครับเป้าหมายก็คือ 15 ล้านไร่นะครับทั่วประเทศนะครับ ในส่วนของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 ทราบว่าในพื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ในประมาณสักประมาณเกือบ 1 ล้านไร่นะครับ 600,000 ไร่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะลงพื้นที่เพื่อให้ได้เป้าหมาย ที่เราตั้งไว้ตามวิสัยทัศน์ของกรมพัฒนาที่ดินสนองตอบรัฐบาลที่ให้แนวทางมาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ